ถ้าวันนี้คุณมีอาการจุกเสียดแน่นท้องทานอะไรก็ไม่ได้ จุกบริเวณลิ้นปี่มีอาการคล้ายกรดไหลย้อน อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณเสื่อมทำให้ร่างกายของคุณไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ทั้งๆที่คุณก็นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ ตาเหลืองตัวเหลือง อาการแบบนี้เป็นอาการที่บ่งชี้ว่าตับของคุณกำลังมีปัญหา ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐม ตับป่วยเป็นอาการที่สำคัญอย่างยิ่งควรตรวจเช็คสุขภาพ เพราะว่ามันเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรง ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย จะอยู่ตั้งแต่ชายโครงด้านขวาไปจนถึงลิ้นปี่ เมื่อตับของคุณป่วยจะมีอาการคือปวดท้องด้านขวา ท้องอืดบวมโตคลื่นไส้บ่อยๆ เนื่องจากว่าการทำงานของตับล้มเหลว การทำงานในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ไม่ดีทำให้สารพิษตกค้าง มีสารพิษอยู่ในร่างกาย ร่างกายจึงมีอาการลักษณะของคลื่นไส้และอาเจียนออกมาบ่อยๆ เมื่อเป็นอย่างนี้คุณอย่านิ่งนอนใจ รีบเช็คสุขภาพและทำการรักษาโดยด่วนก่อนที่คุณจะมีอาการหนักมากไปกว่านี้ ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐมสวัสดี